อยากสิมีหวานใจสิได้เอาไปไว้แม่ จนมาพ้อผู้แก้มใสลูกผู้ใดบอกอ้ายได้บ่ เวลาเธอยิ้มหัวใจอ้ายพองเวลาที่น้องนั้นสบตา
หมอนี่ไอ้ บอยเสียงศิลป์กับบอยเหลือนะจ้างเธอแต่งเพลงให้ล่าสุดนะ
แค่เห็นรูปในสตอรี่ของเจ้า กดติดดาวอยากเห็นเจ้าเป็นคนแรก
อย่างนั้นเลยนะ ให้ละไทย แจ้งวันกันไม่ได้
กดรักรัวย้อนว่าอ้ายอยากเว้าอยากแซ
อาจารย์
ว
ไปขันเก่าก็ต้องเขา
ว่าสิมีปองแป้วสิได้ฮักกันบ่น้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันบ่ส่วนสะดวกตัวละอาจารย์
อ อ้ายล่ะมักเจ้าอีหลีผู้แก้มวิลีผู้แก้มไข่
ได้แล้วครับอาจารย์อยู่ ลง แนวเวียกบ่หรอกครับอาจารย์นะ
ปากแดงแดงหน้าใสบิ๊กอาย
เพราะว่าห้องปิด
มักเจ้าหลายยามเจ้ายิ้มส่งอยากสิถามเจ้าอีหลีว่าเจ้ามีแฟนละไปหากว่ายังบ่มีไผมาฮักกับอ้าย
3 ทุ่มเข้าไปเองนะ
สิได้บ่น้อ
อาจารย์ จิบบ่จิบซอยไหมอาจารย์
One two มา ย้อนมาฮักฮักฮักย้อนให้ฮักเจ้าแหงเลยอย่าน้องแก้มแดงไปแบ่งใจให้ใครแค่อยากบอกไว้ฮะเอาไหมอ้ายเอาไหม
จิบซอยไหมครับ มองซ้าย โอ้ย มาอุ้ยอุ้ยถือ